สวัสดีครับ วันนี้ผมไอซ์นะครับ จากช่อง mazdabyice อีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู Mazda สอง เสริมหล่อกับชุดแต่ง Extreme พร้อมสีใหม่ สีเทา Aero Grey แบบนี้นะครับ รุ่นที่จอดอยู่นี้เป็นรุ่น S นะครับ ราคา หกแสนแปดหมื่น สีใหม่เทา Aero Grey แบบนี้นะครับ ไม่ต้องเพิ่มเงินค่าสี เดี๋ยวคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวไอซ์พาไปดูกันครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับ Mazda สอง ตัว S นะครับตัวกลางสีเทา สีใหม่เทา Aero Grey แบบนี้ไม่ต้องเพิ่มค่าสี ชุดสีตัวหน้า New Wave ตัวนี้นะครับทาง Mazda จะให้มาคู่กับสีภายนอกที่ลูกค้าเลือก อย่างสีเทา Aero Grey แบบนี้จะได้กระจังหน้าสีดำนะครับแบบนี้ในหน้า New Wave สำหรับคันนี้มีพิเศษติดตั้งสเกิร์ตรอบคันที่ลูกค้าเห็นอยู่จะเป็นชิ้นหน้านะครับ ชิ้นหน้าตัวนี้สามารถสั่งได้ให้เขาคลิปสีแดงหรือไม่แดงได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เป็นชุดแต่งสเกิร์ต Extreme แบบไม่คลิปสีแดงสำหรับรีวิวออปชั่นฟังก์ชันต่างๆของรถคันนี้ไอได้ทำคลิปแยกนะครับไว้อีกคลิปหนึ่งลูกค้ากดติดตามลองหาดูได้ในช่องไอซ์นะครับอันนี้คลิปนี้จะมาทำให้ดูว่ารุ่นไหนได้กระจังหน้าสีอะไรตัวจริงๆแต่งสเกิร์ตแล้วเป็นยังไงเป็นแนวทางสำหรับคนที่สนใจ Mazda สอง อยู่ยังไงเดี๋ยวให้พาไปชมกันต่อเลยครับว่าคันนี้มีอะไรอีกบ้างนะครับ พอมาในส่วนของด้านข้างนะครับก็ตัวหน้า New Wave คันนี้เป็นรุ่นซีดานนะครับย้ำอีกทีว่าสำหรับรุ่นซีดาน สี่ ประตูมีฝาท้ายแบบนี้กับแฮชแบ็กห้าประตูทาง Mazda ขายราคาเท่ากันในรุ่น S อ่าเหมือนที่เคยแจ้งเป็นล้อแม็กสิบห้านิ้วให้มาเลยสำหรับคันนี้จะมีสเกิร์ตด้านข้าง Extreme เช่นกันไม่คลิปสีแดงนะครับถ้าคลิปสีแดงจะมีสติกเกอร์คาดแดงตรงนี้ให้นิดนึงสั่งแบบว่าเอาแดงหรือไม่แดงก็ได้นะครับตอนซื้อแจ้งไอซ์ได้เลยนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ติดคิ้วกันศาสตร์นะครับลูกค้าแจ้งไม่ติดคิ้วกันศาสตร์โอเคมุมมองด้านข้างเดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะครับ ก็สี่ประตูสีเทาใหม่เทา Aero Grey แบบนี้ออกมาแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลัง สเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นของ Extreme ทั้งเซตเลยหน้าข้างและหลัง สเกิร์ตด้านหลังเช่นกัน มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถและด้านล่างอาจจะเป็นสีดำนะครับ พร้อมท่อไอเสียคู่ ตัวสีดำเนี่ยเขาจะทำเป็นครีบแนวตั้งนะครับ เหมือน diffuser ให้นิดนึงนะฮะสำหรับรุ่นนี้มาเป็นเซ็นเซอร์หลังให้ สี่ จุดมาเลยจากโรงงานนะครับ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ แต่สปอยเลอร์หลังชิ้นบนเนี่ยไม่ว่าลูกค้าจะติดสเกิร์ตหรือไม่ติดทาง Mazda ให้มาอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นตัว ห้า ประตูจะมีสปอยเลอร์ของยี่ห้อ Extreme เขาอีกชั้นหนึ่งนะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท นะครับ โอเคแล้วคันนี้ มีอะไรพิเศษอีก เดี๋ยวให้พาไปดูภายในกันครับ พอมาดูในส่วนของภายในเบาะหนังเดิมๆของตัว S ตัวนี้ จะได้เป็นหนังสีดำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้านหลังกับด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็น สลับผ้านะครับ เดี๋ยวไอซ์จะลองหา insert ตัว S เดิมๆนะครับ ว่าเบาะเขาหน้าตาเป็นยังไงมาให้ แต่คันนี้ได้ทำการทำเบาะหนังนัปป้าสีดำนะครับ ลูกค้าเลือกที่จะเดินด้ายสีเทาสีบรอนซ์เงินมามานะครับ มันก็จะกลายเป็นเบาะหนังทั้งตัวเลยสำหรับรถเล็กคันนี้ราคา หกแสนแปดหมื่น บาท จะได้เบาะไฟฟ้าพร้อม Memory Seat มาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังว่าหุ้มแล้วเบาะจะเป็นยังไง อันนี้เป็นเบาะหลังนะครับ ก็คือหุ้มหนังนัปป้า นะครับ ให้ทั้งตัวเลยสำหรับชิ้นหลังเนี่ยชิ้นหลังคนขับนะครับ เบาะคู่หน้าเนี่ย จะหุ้มหนังให้ด้วยนะครับ เป็นหนังทั้งตัวเลย จริงๆเบาะหนังอ่ะลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาสีดำสีครีม สีแดง อ่าอยากหุ้มแบบไหนแจ้งได้เลย นะครับ อันนี้ให้ดูว่าตัว S หรือตัว C ก็ได้ พอหุ้มเบาะหนังแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ สรุปว่าคันนี้ลูกค้าได้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันไปด้วย เปลี่ยนเบาะหนังไปด้วยเบาะหนังถ้าใครไม่ชอบสีดำ อยากให้มันตัด two-tone กับสีตัวรถหรือยังไงแจ้งไอซ์ได้เลยนะครับทำได้ทุกสีนะครับสำหรับมาสด้าสองก็จะมี สาม สีที่เพิ่มราคาก็จะเป็นสีขาวมุก สีเทาดำแล้วก็สี Machine Grey อ๋อโซครับสีขาวมุก สีเทาดำแล้วก็สีแดง Soul Red นะครับสามสีนี้สีอื่นไม่ต้องเพิ่มเลย ส่วนตัวคอนโซลหน้าตรงคิ้วแอร์แล้วก็ตัวคอนโซลหน้าตัวนี้นะครับ ผูกกับสีภายนอกเช่นเดียวกับกระจังหน้านะครับ ลูกค้าอยากรู้ว่า รถภายนอกสีไหน ได้คอนโซลหน้าสีอะไรลองทักไอเข้ามาในไลน์หรือกดติดตามช่อง YouTube ไอไว้นะครับ ก็พยายามจะทำให้ดู หลายๆสีหลายๆแบบนะครับ เรื่องฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างว่าตัว S เนี่ย หกแสนแปดหมื่น บาท จะได้ออปชันอะไรบ้าง วันนี้มันเป็นคลิปที่อยากให้ลูกค้าดูเป็นแนวทางการตกแต่งว่ารถสีนี้ติดสเกิร์ตแล้วตัวจริงๆหน้าตาเป็นยังไง สามารถทำอะไรได้บ้าง หุ้มเบาะหนังติดสเกิร์ตแบบไหน จริงๆสเกิร์ตมีหลายแบบนะครับ ลองทักสอบถามไอซ์เข้ามาในไลน์ก่อนได้ เพราะว่าไอซ์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ตลอดคลิปเลยด้านล่างขวาอยู่แล้วนะครับ น้องส่งรูปไปดูก่อนได้ครับสำหรับ ตัวนี้ราคา หกแสนแปดหมื่น นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็คือราคานี้จบเลยลูกค้าไม่เสียดอกเบี้ยอะไรอีกแล้วนะครับ ลองทักกันมาคุยก่อนได้ ลูกค้าอยากดูรุ่นไหนสีไหนเป็นพิเศษลองทักไอกันคอมเมนต์ไอมาข้างล่างนะครับ ถ้ามีโอกาสมีรถตัวจริงยังไงแบบนี้ เดี๋ยวลองทำให้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ